พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ข้าพระพุทธเจ้า นั่งน้อมพลัง สัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ จนเต็ม ในศูนย์กลางกาย มีแสงพลังพุทธบารมี แวววาว สว่างเจิดจ้า คลุมทั่วพื้นที่แห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้น้อมจิต ขึ้นเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ออกจากกาย ล่องไปตามแสงพลังพุทธบารมี เพื่อเข้าเฝ้านอบน้อมทูลถามธรรมกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ข้าพเจ้า ก็ไป จนถึงณที่แห่งหนึ่ง ที่มีแสงสีเขียว สว่างรุ่งเรือง แต่เป็นคล้ายคลึงกันกับเป็นประตู ข้าพระพุทธเจ้าก็เลยเดินเข้าไปในที่แห่งนั้น เมื่อเข้าไปแล้ว ก็เห็นแต่ความโล่งว่างเปล่า ไม่เห็นมีอะไร สักสิ่งสักอย่างเลย เดินก็เหมือนว่าเดินอยู่บนอากาศ เดินอยู่บนความว่างเปล่า ข้าพเจ้า ค่อยๆเดินไปเดินไป จนถึงที่แห่งหนึ่ง ที่เห็นเป็นโขดหิน สว่างเป็นโขดหินแก้ว แล้วก็ที่นั่น ก็สวยงามยิ่งนัก คล้ายคลึงกันกับว่าเป็นถ้ำแห่งหนึ่ง ที่เป็นถ้ำบำเพ็ญ ของพระโพธิสัตว์หรือของพระ ปัจเจกพุทธเจ้า ก็ไม่แน่ใจ ก็เลยเดินเข้าไป ก่อนที่จะเข้าไปนั้น ได้ยินเสียง เรียกว่า
พระยาธรรมเอ๋ย ลูกจะไปไหนหรือ
ข้าพระพุทธเจ้า จึงหยุด ยังไม่เดินเข้าไป แล้วก็เลยถอยกลับออกมาห่างจากปากถ้ำ ยกมือพนมไหว้ เงยหน้าขึ้นไป ก็เห็นองค์พระพุทธเจ้า พระองค์ท่านทรงนั่งอยู่บน ดอกบัวแก้ว สง่าและงดงาม ทั้งสองฝั่งของพระองค์ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ก็มีองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า เห็นมีองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระอรหันต์นั่งเรียงกันเต็มไปหมด ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ข้าพระพุทธเจ้า จึงคุกเข่ากราบลง พร้อมทั้งทูลถามว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้มีเหตุอะไรหรือเจ้าขา ทำไมพระองค์จึงเสด็จมาพร้อมกับองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันต์มากมายเช่นนี้นะเจ้าค่ะ และพระองค์ท่านก็ทรงตอบกลับมา กับข้าพระพุทธเจ้าดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย วันนี้ ไม่ใช่ว่าเรานั้น ไปหาลูก ในโลกมนุษย์ แต่ในที่ที่ลูกเดินทางมานั้น คือลูกได้เข้ามาในเขต ของดินแดนพระนิพพานแล้วต่างหากเรา ลูกจึงได้พบเจอ กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระอรหันต์ ลูกดูดีๆก่อนเถิด ว่าลูกมา หรือว่าเราไป
ข้าพระพุทธเจ้า ก็เลยนึกขำขึ้นมาว่าจริงสินะ ข้าพเจ้าเป็นคนมาที่นี่เอง ไม่ใช่พระองค์ท่านเสด็จมาหานี่ แต่ที่นี่คือดินแดนพระนิพพานแล้วเหรอ ทำไมถึงมาไวจัง ข้าพเจ้าเมื่อนึกขำในใจนิดหน่อย ก็เลย พูด ทูลถาม กับพระองค์ท่านกลับไปอย่างในว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ลูกปรารถนาที่จะมาณที่แห่งนี้ในที่ทุกที่ที่พระองค์ทรงอยู่ เพื่อจะทูลถามปัญหาธรรมนะเจ้าค่ะ
แล้ววันนี้ มีคำถาม อะไรจะถาม อย่างนั้นหรือ พระยาธรรมเอ่ย
พอลูกมาเจอกับพระองค์และองค์พระปัจเจกองค์พระอรหันต์หลายพระองค์ทรงเป็นคลื่นพลังมหาบารมีที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ลูกก็เลย หยุดชะงักความคิด ลูกไม่รู้ว่าลูกจะถามอะไรแล้วเจ้าค่ะ ขอพระองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม ชี้ทางสว่าง ให้แก่ลูกได้ฟังเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย การที่คนเรานั้น มีความตื่นเต้น ในสิ่งที่พบเห็น แปลว่าจิต ยังไม่สงบพอ การที่ลูกนั้น มาถึงในที่นี้ พบกับองค์พระพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระอรหันต์เจ้า ลูก ยังมีความตื่นเต้น จนจิตใจนั้น ลืมคำถามไป จนไม่รู้จะถามอะไร เพราะความปริติยินดี ความตื่นเต้น ลูกเอ๋ย สภาวธรรมที่เป็นเช่นนี้ ก็ส่งผล ให้เรานั้น เห็นข้อเปรียบเทียบว่าการที่ดวงจิตทั้งหลาย ยังตื่นเต้น กับสิ่งที่เห็น ว่าดี ยังเสียใจ กับสิ่งที่เห็น ว่าไม่ดีนั้น ยังไม่ดีเลยลูกเอ๋ย พระยาธรรมเอ๋ย ตั้งใจฟังธรรมเถิดลูก สถานการณ์การมาในวันนี้ สอนและบอก ทำอะไรกับลูกเล่า จงแสดง ธรรมที่เห็นเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ให้ฟังหน่อยเถิด ว่าลูกรู้สึก เช่นไร จะได้สม กับการที่เป็นพระยาแห่งธรรม
กราบนอบน้อม นมัสการต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระปัจเจกพุทธเจ้า และองค์พระอรหันต์เจ้าทุกพระองค์เจ้าค่ะ สภาวธรรมในวันนี้ ที่ทำให้ลูกรู้สึกเช่นนี้ ก็เพราะว่าจะได้หยิบมาเป็นตัวอย่างธรรม และตัวอย่างธรรม ที่สะท้อนให้เห็นนั้นก็คือ การที่เรายังตื่นเต้นกับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า จะทำให้เราไม่มีสติ หลงละเลงไปกับสิ่งที่เห็นนั้นเจ้าค่ะ การที่เรานั้น ไม่มีสติ กับสิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่ไม่ดีก็เหมือนกัน จะทำให้เราลืมสิ่งที่จะทำ ไม่มีสติ ตั้งสติไม่อยู่ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นคน มีปัญญาไม่พอ สติไม่พอ ฉะนั้นพระองค์กำลังสอนว่า ให้เราเห็นสิ่งที่ดีและไม่ดีเป็นธรรมดา สภาวะจิตใจของเราจะหยุดนิ่ง และเมื่อเรานิ่งพอ เราก็จะเข้าใจ แก้ไขใน หลายๆสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ดีก็ทำอะไรเราไม่ได้ สิ่งที่ไม่ดีก็จะทำอะไรเราไม่ได้เช่นเดียวกัน เมื่อนั้นแลเราจึงจะถือเป็นผู้ที่มีปัญญา มีสติอย่างแท้จริงเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้ว พระยาธรรมเอ่ย การที่คนเรานั้น ตื่นเต้น กับสิ่งที่เห็น ว่าดี ว่าเกิดขึ้น ในสิ่งที่ดีงาม ในลาภยศสรรเสริญ ทรัพย์สินเงินทอง เข้าของ บุคคลที่รัก ที่พอใจ การที่เรา ดีใจตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านั้น ก็จะทำให้เรา เป็นผู้ที่ยังไม่มีความนิ่ง นิ่งพอ ในการมีสติและปัญญา ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อจิตใจเรายังวอกแวก ไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้านั้น จงหมั่นพิจารณาดูตนให้ดี ดูว่าตนยังหวั่นไหว กับสิ่งที่ดี ที่เกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีเงินเข้ามา อยู่ในมือ เยอะแยะมากมาย ตื่นเต้นดีใจหรือเปล่า ถ้ามีคนที่เขามีเงินมากเดินเข้ามาหา มากราบมาไหว้ จะตื่นเต้นหรือเปล่า ถ้ามีคนเอาคำสรรเสริญ มาให้ จะดีใจหรือเปล่า ลูกเอ๋ย การที่เราเป็นนักบวชนั้น จึงควรเช็คตรวจสภาวธรรมของเราให้ดี ว่าเราสักแต่ว่าเป็นสักแต่ว่าทำ หรือว่าเห็นเงินแล้วยังตาตั้งอยู่ ได้ยินคำสรรเสริญแล้ว ยังภาคภูมิใจดีใจอยู่หรือเปล่า ลูกเอ๋ย จงดูจิตแห่งตน อย่าให้จิตนั้น วอกแวกไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น เฉพาะหน้านั้น เห็นสิ่งที่ดี ก็สักว่าเห็นไป ดูเป็นธรรมดาไป ตั้งสติให้ดี เหตุฉะนี้แหละลูก มีนักบวชมากมายที่ลุ่มหลง แล้วก็หลุดจากความดีไป เพราะว่าเห็นเงินทองลาภยศสรรเสริญ แล้วจิตนั้น ประคองไว้ให้อยู่ในกรอบความดีไม่ได้ วิ่งตามคล้อยตามสิ่งภายนอกเหล่านั้น ก็เลยทำให้ขาดสติอยู่ในปัจจุบัน เมื่อขาดสติอยู่ในปัจจุบัน ก็เลยประคองความดีต่อไปไม่ได้ โดนกิเลสและตัณหา จุดลากไปเป็นทาสอย่างเดิม หรือจะหนักกว่าเดิมเสียอีกลูก ฉะนั้นการที่เป็นนักบวช ยิ่งบำเพ็ญสูง ยิ่งบำเพ็ญมาก ก็จะมีลาภสักการะบูชา มีทรัพย์สินเงินทองผู้คน เข้ามาในทางที่ดี แต่ทางที่ดีนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นพิษร้าย ที่เคลือบด้วยสิ่งงดงาม ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงเตือนสติของตนเอาไว้เสมอ ว่าจะไม่ลุ่มหลงหลงละเลง ไปกับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น แล้วลูกจะเป็นนักบวช ที่ข้ามพ้นไปได้ พระยาธรรมเอ่ย ส่วนใหญ่แล้ว ดวงจิตทั้งหลาย ก็จะติดกับดักอยู่ตรงนี้ลูก ฉะนั้นให้มันพยายาม พยายามฝึกฝนกันเข้าไว้ อย่าให้ต้องติด อยู่กับสิ่งเหล่านี้เลย เพราะจะทำให้ตนขาดสติ ทำให้ตนลุ่มหลง ทำให้ตนพ่ายแพ้ พระยาธรรมเอ่ย พญามารนั้นจะมาทุกทาง พญามารจะมาจากทุกด้าน ฉะนั้นมาแบบรูปร่างดีก็มี มาแบบเสียงหวานก็มี ฟังที่ดีก็คือมาร มารแบบหน้าตาดี หลอกล่อ ชวนให้ลุ่มหลง แบบที่มาแบบตัวไม่ดีก็มี มาหลอกล่อ ให้เรานั้น กลัวเกลียด สิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้เรา ลุ่มหลงได้เหมือนกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นการเป็นนักบวช ควรประคองและดูจิตของตนให้ดี สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเรา เสียงด่าเสียงว่า สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง มันก็คือการ ทำให้เรา ติดทางไม่ดี ติดอยู่ในสิ่งที่ไม่ดีก็คือ ใครด่าใครว่าใครพูดอะไรก็เก็บเอาไว้ฝังใจไว้อย่างนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย ดีก็คือมาร ไม่ดีก็คือมาร ฉะนั้นอย่าหลงดี และอย่าหลงไม่ดี ให้ทำใจเป็นกลางกลางว่างๆเถิด ดีกับไม่ดี ก็มีค่าเสมอเหมือนกัน เพราะท้ายที่สุดแล้ว มันก็คือไม่มี นั่นแหละลูก สถานการณ์วันนี้ ที่ลูกมาเฝ้าถามธรรม ก็สอนธรรมให้เข้าใจ เช่นนี้แหละลูก ฉะนั้นพากันฝึกฝนจิตของตน ให้อยู่เหนือสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี เจอสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้มีสติเข้าไว้ จะได้แก้ไขดู เจอสิ่งที่ดี ก็ให้มีสติเข้าไว้ จะได้ทำหน้าที่แห่งตนได้ อย่างถูกต้อง เข้าใจแล้วหรือยัง พระยาธรรมเอ่ย หากเข้าใจแล้ว ก็จงนำธรรมนี้ ไปเผยแผ่ ต่อเถิดลูก แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะกระจ่างแจ้ง ก็จะกระจ่างแจ้ง ในดวงจิตของบุคคล ผู้ที่ประพฤติตาม ผู้ที่สังเกตตาม
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่เมตตา แสดงธรรม ให้ลูกรู้ตื่น ให้ลูกเข้าใจ และลูกก็จะจำเอาไว้ นำไปเผยแผ่ พิจารณาดูตน กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่เตือนสติ ให้เราทั้งหลาย ไม่ลุ่มหลงไปกับสิ่งที่ดี และไม่ดี ให้เราทั้งหลาย ได้พ้นจากความทุกข์เจ้าค่ะ สาธุ